มาแล้วครับที่ติดถนนอย่างนี้เลยนะครับที่สองร้อยตารางวาไม่กี่บาทเองนี่เจ้าของโครงการก็มาอยู่กับเราแล้ววิวภูเขาทั้งหมด ให้ดูบ้านคนก่อน อยู่ในชุมชนเลยนะบ้านคนแบบโอ้โหเพียบเลยนะไปไปคุยกับพี่กันว่าเอ๊ะพี่เขาชื่ออะไรแล้วขายอยู่เท่าไหร่อะไรยังไงโครงการอะไรยังไงไปคุยกันเลยไปกับกล้องก่อนนะ ชุมชนของแท้ดูเสาไฟนะครับอ่าดูไฟฟ้าดูประปาดูชุมชนเต็มไปหมดเลยนะครับไปไปคุยกับพี่สาวใจดีของอ่าของเรากันว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรยังไงกันอ่า ครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะพี่อุ๊ค่ะ
สวัสดีครับพี่อุวันนี้เราเจออีกรอบนึงแล้ว
ค่ะ
อ่าวันนี้เรามาอีกรอบนึงคราวที่เรามาฝนมันตก
ค่ะ
อ่าว่าแต่อย่านู้นอย่านั่นเลยพี่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่อุครับ
หมู่สิบสองค่ะ
หมู่สิบสอง
บ้านหนองมะกอกค่ะ ตำบลลังสาลี่ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เอ้างี้มันก็ไม่ไกลกรุงเทพสิครับพี่
ไม่ไกลค่ะ
ใกล้ๆมากเลย
ค่ะ
ทีนี้ผมว่าพี่ถืออะไรเนี่ยฮะ
โฉนดค่ะ
โฉนดแปลงที่เราจะขายเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันมีกี่แปลงกันละพี่เหลือสัก
สี่แปลงค่ะ
หรือครึ่งนึง
ค่ะ
ทั้งโครงการนี้ก็สักแปดเก้าแปลง
เก้าแปลงค่ะ
อ๋อของเราอยู่นี่ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ไหนพี่ลองขี้ที่พี่โกหกผมแน่เลยว่ามาใบเดียวหรือเปล่า
ค่ะ
อ่า ของจริงใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ไม่มีถ่ายเอกสารมา
ไม่มีค่ะ
กลับหลังนิดนึงพี่กับโฉนดนี่ของจริงทั้งหมด
ค่ะ ยังไม่มีเจ้าของรออยู่นะคะ
อ่า รออยู่เอาง่ายๆเลยพี่ซื้อปุ๊บเอาโฉนดกลับบ้านปั๊บ
กลับบ้านเลยค่ะได้เลยค่ะ
ไปเดี๋ยวเราเราเดินไปดูกันคุยกันไปด้วยพี่
ค่ะ
ว่าแต่ของพี่เนี่ยเราคุยกันมาแล้วรู้รู้อยู่แล้วอยู่อะไรนะลางสาลี่
ค่ะ ตำบลลังสาลี่ค่ะ
อำเภอ
อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
อ่าทีนี้ที่ผมอยากรู้เนี่ยของพี่แปลงหนึ่งเนี่ยกี่ตารางวา
สองร้อยตารางวาค่ะ
แปลงหนึ่งสองร้อยตารางวา
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะพี่นะ
ค่ะ
แล้วถามง่ายๆเลยพี่สองร้อยตารางวาพี่ขายเท่าไหร่
สองแสนเก้าค่ะ
มันถูกอ่ะ
ค่ะ
สองร้อยตารางวาสองแสนเก้า
ถ้ามาจริงเดี๋ยวลดให้นะคะ
อ้าวโหอันนี้หูหูผมพึ่งเลยถ้ามาจริงเอาจริงซื้อจริง
ลดให้ค่ะ <laughs> ลดให้ค่ะ
เดี๋ยวลดให้อีก
ค่ะ
อ่าแล้วก็ไฟฟ้ามี
ไฟฟ้ามีค่ะ เมื่อวานไฟฟ้ามาพอดีพี่ติดงานอยู่ค่ะ เลยไม่ได้
พี่ไปทำเรื่องขยายเขตมาแล้ว
ไปทำแล้วค่ะ
เดี๋ยวไฟฟ้าเนี่ยลากเข้าพืชภาพ
ค่ะ
เพราะว่าไฟฟ้ามันอยู่ข้างหน้าเรานี่พี่
ค่ะ
อ่าไฟฟ้า
เมื่อวานไฟฟ้าจะมาลง
ลงเสา
แนวค่ะ ลงมาจุดจะมาทำจุดที่จะลงเสาอะค่ะ พอดีพี่ติดงานค่ะเมื่อวาน
อ๋อผิวไม่อยู่
ค่ะไม่อยู่ค่ะ
ก็เลยต้องนัดกันใหม่
ค่ะนัดกันใหม่
อ่าโอเครู้แล้วล่ะเดี๋ยวไฟฟ้ามาแน่นอนยังไงก็มาก่อนโอนมาแน่นอนเพราะว่าจะมาอยู่วันสองวันนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วประปาล่ะพี่
ประปาเดี๋ยวถ้าเกิดมาอยู่ก็ต่อให้ค่ะ
เป็นประปาอะไรล่ะครับ
ประปาหมู่บ้านค่ะ
หมู่บ้านเนี้ยนะ
ค่ะ
อ่า
ไม่ใช่จะมาทางนู้นค่ะ จะมาทางนู้น
ไหนพี่
จะเป็นของหมู่บ้านหมู่สิบสองค่ะ เป็นของที่นี่อะค่ะ ค่ะ
อ๋อลากมาจากข้างข้างข้างหน้านี่เลย
ค่ะ ด้านนู้นจะเป็นที่ออกกำลังกายนะคะ ทางอบตตำบลลังสาลี่เขาซื้อไว้ค่ะ สามไร่
เนี่ยนะพี่นะ
ค่ะ ใช่
คือที่สาธารณะ
สาธารณะค่ะ
ของหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วอันนี้ก็มีบ้านคน
ค่ะ
แล้วก็มีวิวภูเขามีบ้านคนเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ
ของเรานี่อยู่ตรงนี้ยาวเลยใช่ไหมพี่
ยาวเลยค่ะ
ไปเราเดินไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ถนนตรงนี้สาธารณะไหมครับพี่อุ
สาธารณะค่ะ
ในโฉนดเขียนไหมพี่
เขียนค่ะ
อ่ะขอดูสักแผ่นหนึ่ง
มีค่ะ
ขอโทษนะพี่นะ
ค่ะ
นี่ ทางสาธารณประโยชน์
ค่ะ
มันเขียนแผ่นเดียวหรือเปล่าพี่
ทุกแผ่นเลยค่ะ
อ่ะหยิบมาเลยฮะ สาธารณประโยชน์
ค่ะ
อ่ะโอเคพี่แสดงว่าทุกแปลงของเรานอกจากเป็นโฉนดชุดแดงแล้วซื้อไปปุ๊บไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาปิดถนนเราได้
ใช่ค่ะ
ไปเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้ค่าโอนก็ออกให้ด้วยอีก
ออกให้ด้วยค่ะ
อืม
ไฟฟ้าต่อให้ค่ะ
ครับพี่แล้วพี่อู้นี่เป็นคนในพื้นที่เหรอครับ
เป็นคนในพื้นที่ค่ะ
พื้นที่นี้เลย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าซื้อนี่คนกรุงเทพมานี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล
ค่ะดูแลดูแลให้ค่ะ
อ่า ปลูกบ้านก็มีแนะนำ
มีค่ะ ทำรั้ว
อ่า ล้อมรั้วก็มีแนะนำ
ค่ะ
ขุดบ่อ
ขุดบ่อ ขุดบ่อได้ค่ะ
มีแนะนำหมดทุกอย่าง
มี มีแมคโครค่ะ
โอ้อย่างนี้ใครไวใครได้ละฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าใครแล้วผมมาแล้วถ้าใครเคยเห็นเนาะแต่วันนั้นนะฝนมันอึมครึมมาก
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยรีวิวไม่ค่อยสวยวันนี้ก็อ่ะมารีวิวให้พี่อุมาอีกรอบนึงนะครับ
ค่ะ
ภูเขานั้นมันมีชื่อไหมพี่
เป็นสนามกอล์ฟเอเวอร์กรีนค่ะ
นั่นน่ะนะ
ค่ะ
สนามกอล์ฟเอเวอร์กรีน
ใช่ค่ะ อยู่ในตำบลลังสาลี่เรานี่แหละค่ะ
อ๋อ เอาไว้ให้คนเนี่ยมาเหมือนกับออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ
ครับพี่แล้วตรงนี้มันอยู่ใกล้กับโรงเรียนหรืออะไรที่คนจับพิกัดได้ไหมพี่ว่าอยากจะรู้ว่าแปลงพี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
เดินทางสามนาทีค่ะ มีเซเว่น มีโรงเรียน มีชุมชนนะคะ แล้วก็มีตลาดนัดค่ะ
มันจับพิกัดว่าอะไรล่ะพี่
ไปที่วัดขุนไทยทารามค่ะ
วัดขุน
ไทย
ขอไข่สลุนอหนู
ค่ะ
ไทยก็สระไอ
ค่ะ
ทอทหาร
ยอยักษ์ค่ะ
มียอยักษ์ด้วย
ค่ะทารามค่ะ
ขุน ขุนไทยทาราม
ใช่ค่ะ
จากนี่สามนาที
ค่ะ สามนาทีก็ถึงแล้วค่ะ
อ่าในสองงานนี่มันอยู่ตรงไหนบ้างพี่
สองงานก็จะอยู่ตรงนู้นค่ะ
ยกตัวอย่างสักแปลงหนึ่ง
อ่าตัวนี้ก็ได้ค่ะ เอาตรงนี้เลยก็ได้
ตรงนี้นะพี่นะ
ค่ะ น่า
อ่า
น่าจะกว้างประมาณยี่สิบสี่เมตรนะคะ
เดี๋ยวพี่นะฮะนิดนึงจากธงตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ไปสู่ธงข้างหลัง
ค่ะ
อ่าอันนี้
หน้ากว้างยี่สิบสี่เมตร แล้วก็ด้านด้านยาวก็สามสิบสามเมตรค่ะ
อ่า
เศษเศษนะคะ มีเศษนิดๆค่ะ
เราถมที่ไว้ให้แล้ว
สองร้อยตารางวาถมแล้วค่ะ
ถมแล้วให้ด้วย
ค่ะ
สูงกว่าถนน
สูงกว่าถนน
อ่าโอเคตอนนี้ก็แล้วสบายใจได้อะครับอืมอย่างนี้ปลูกบ้านอะไรได้ได้เอ๊ะข้างหน้านี่แปลงแรกนี่เขาขายไปเลยเหรอพี่
ค่ะ ค่ะ แปลงตอนแรกมีคนจองอะค่ะ เขาจะมาขอ แต่ทีนี้ว่ายังไม่มาค่ะ แต่เราก็ยังขายได้นะคะแปลงนี้ค่ะ
เนี่ยนะฮะ
แปลงนี้ก็ได้นะคะ
อ่าแล้วแปลงที่ถมดินนั่นแหละพี่ขายยัง
ขายแล้วค่ะ
ขายแล้วด้วย
ค่ะ
โอ้บรรยากาศอย่างนี้ใครไวใครได้ผมถือว่าราคามันจับต้องได้สองงานสองแสนเก้า
ค่ะ
แล้วถ้าคนบอกว่าใช้เงินไม่ถึงอ่ะสองสองร้อยตารางวาเนี่ยมีเล็กกว่านี้อีกหน่อยไหมพี่
มีเล็กมีค่ะ มีสองแสนห้าค่ะ ร้อยหกสิบสองตารางวายังอยู่นะคะ
อ๋อมีอยู่หนึ่งแปลง
ว่าค่ะ มีอยู่หนึ่งแปลงค่ะ
ร้อยเท่าไหร่นะพี่
ร้อยหกสิบสองตารางวาค่ะ
ร้อยหกสิบสองตารางวาสองแสนห้าโอ
สองแสนห้าค่ะ พร้อ้มโอน
มี มีแปลงเดียวด้วย
มีแปลงเดียวค่ะ
อ่ะใครนัดชมยังไงก็รีบโทรมาแล้วกันนะพี่เนาะ
ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดใครเขาสนใจเนี่ยโทรหาพี่อู้เนี่ยโทรหาเบอร์อะไรล่ะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
สามเก้าสองเก้า ห้าสามหนึ่งค่ะ
อีกสักรอบนะครับพี่อู้ครับ
ศูนย์เก้าสาม สามเก้าสองเก้า ห้าสามหนึ่งค่ะ
พี่อู้อยู่ในพื้นที่ทุกวันไหม
อยู่ทุกวันค่ะ
แต่โทรล่วงหน้านี่นานไหมล่ะครับพี่
ก็ก็ขอให้โทรเรื่องหน้าบางครั้งติดงานนะคะ
อ่า อ่ะพี่เดี๋ยวขอหมุนตัวดูนิดนึงผมพยายามจะหมุนตัวให้รอบๆนะครับ โอ้ถือว่าใช้ได้นะพี่นะกับชุมชนนะพี่เนาะ
ค่ะ
แถวนี้บ้านคนเยอะเหรอครับพี่อ้วครับ
ก็มีเยอะค่ะ
ก็คือเป็นพื้นที่ที่คนกรุงเทพก็มาซื้อ
ค่ะใช่
คนในชุมชนก็มีอยู่แล้ว
ข้างในนี่รู้สึกว่าจะเป็นของการบินไทยนะคะ
ที่ไหนพี่
การบินไทยค่ะ
ข้างในไหนหมายถึงอะไร
ในในในสวนนะคะ ก็จะเป็นลูกค้า การบินไทยเข้ามาซื้อค่ะ
นู่นนะนะอ๋อ
ค่ะส่วนมากจะเป็นการบินไทย
คนกรุงเทพ
คนกรุงเทพ
อ่า
ก็คนละไร่ละไร่หมดไปแล้ว
ซื้อเรียบร้อยไปหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
อ่ะโอเคครับผม แถวนี้เขาทำอะไรกันบ้างพี่ส่วนใหญ่การเกษตรเหรอ
ส่วนมากการเกษตรค่ะ
อืม โอ้แต่บ้านคนนี้พี่ผมเห็นว่ามีสไตล์พวกแถวแนวยุโรปเยอะเลยนะพี่นะ
ค่ะ
คน
แตกต่างกันไปค่ะ
กรุงเทพมาซื้อ
ค่ะ
อ๋อผมรู้แล้วทำไมพี่อุ๊ดถึงขายถูก มันมีโรงงานอุตสาหกรรม
ค่ะ แต่มันก็ไม่ได้มีผลกระทบนะคะ
ใช่
เพราะเขาหยุดสร้างแล้วแหละ
มันโรงงานอะไร
เป็นแผ่นปูนค่ะ
อ้าวแผ่นปูนไม่ใช่อุตสาหกรรมพี่มันเป็นแผ่นปูนธรรมดา
อ๋อแผ่นปูนธรรมดา
ไม่มีมลภาวะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
เขาก็ เวลามีคนสั่งเขาก็จะใช้โม่ปูนไปส่งแค่นั้นเองค่ะ
มันติดถนนลาดยางเหรอพี่
ติดถนนลาดยางค่ะตรงนั้น
ก็ง่ายๆเลยคือเป็นแผ่นปูนที่สั่งตามออเดอร์
ใช่ค่ะ
ไม่มีมลภาวะไม่มีอะไรต่างๆอ่าราคาแถวนี้พี่ของพี่นี่ถือว่าถูกไหม
ใช่ค่ะ ก็คิดว่าถูกนะคะ <laughs> เพราะว่าเราก็ลงทุนไปเยอะเนาะเอ่อกว่าจะถมปรับดินมั่งอะไรบ้างหลายๆอย่างค่ะ
ถูก อ่า หลายๆอย่าง อ่ะโอเคครับพี่ก็ถ้าใครสนใจยังไงก็รีบโทรหาพี่อุก่อนที่มันจะไม่เหลือซะละกันนะ
แปลงนี้ ร้อยหกสิบสองตารางวาค่ะ
แปลงที่พี่ยืนเนี่ยนะ
ค่ะใช่
ตอนเนี้ยเราตั้งแต่วันที่เรามารีวิวเนี่ยฝนมันก็ยังไม่แทบไม่หยุดตกเลย
ใช่ มันก็ยังเมื่อวานเมื่อวานยังตกอยู่ค่ะ
ดินยังแฉะอยู่เลย
ใช่ค่ะ มีน้ำอยู่
ตรงนี้ หรือปรับที่อีกหน่อยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อ่าปรับที่
มันมันคือลงไม่ได้เลยตอนนี้ เพราะว่า
ลงแล้วติด
ลงรถรถติดค่ะ
อ่าโอเค
น้ำมันยังยังมีอยู่
ครับพี่ผมมองแล้วก็โอเคนะบรรยากาศโอเคหมดเลยนู่นนะโอ้โห
ค่ะ
ภูคงภูเขาเต็มไปหมดเลยนะครับ พี่อู้แล้วอย่างเงี้ยการอยู่การกินเนี่ยเวลาคนซื้อมาเนี่ยมาปลูกบ้านไปเนี่ยพี่เขาจะไปซื้อตลาดไกลไหมพี่
ก็ประมาณสามนาทีถึงค่ะ มันมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เอ่อ ด้านด้านขวานะคะ แล้วก็ด้านซ้าย เป็นตลาดนัดนะคะ
ตลาดนัด
ค่ะใช่
อยู่ใกล้ๆวัดขุนไทยทาราม
ค่ะ แล้วก็มีที่ยางเกาะค่ะ
อ๋อ
ตรงนั้นจะออกไปด่านมะขามเตี้ยได้ด้วยค่ะ
ยังเกาะ
ยางเกาะบ้านยางเกาะค่ะ
ยางอ๋อยอยักษ์สระอางูอ่าบ้านยางเกาะ
ยางเกาะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดคนเจ็บป่วยล่ะพี่
ก็โรงพยาบาลท่าม่วงก็ประมาณยี่สิบกิโลค่ะจากตรงนี้
อ่า
ถ้าเกิดไปเมืองกาญอ่ะยี่สิบเจ็ดกิโล ก็เอ่อมีโรงพยาบาลเหมือนกัน
อ่าอยู่ที่เราจะไปที่ไหนเอ๊ะพี่มันมีมอเตอร์เวย์ได้ข่าวมันมีแถวนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ มันมีประมาณสัก เอ่อหกเจ็ดกิโลเนี่ยค่ะ
จากนี่อะนะ
ค่ะ ก็แต่มันยังไม่มีโครงการแน่นอนนะคะ
ยังไม่เปิด
ใช่ยังไม่เปิด
อะไรนะบางใหญ่อะไรจำไม่ได้แล้วละ
ใช่บางใหญ่ค่ะ
บางที่มันอะไรพะ
ป่าดิบมาจากป่าดิบแล้วก็ มาเส้นรางสาลี่เนี่ยนะคะแต่เราก็ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะ
อ่า
เพราะว่าเออมันยังไม่มีโครงการที่ลงลงตัวค่ะ
จุดลงตัวจุดขึ้นอะไรต่างๆ
อ่ายังยังยังค่ะ
อ่า
เป็นเป็นเป็นเพียงแต่แบบ เป็นแนวความคิดของเอ่อที่ว่าจะสร้างอะค่ะแต่แต่เขายังไม่ได้มีการเวนคืนอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับพี่
แต่บางส่วนก็เวนคืนบ้างแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
มันมีหลายเส้นพี่ผมก็เรียกไม่ถูกนะแต่เพียงแต่ว่าไม่ต้องกลัวถึงตรงนั้นนะเนาะ
ใช่ ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดใครสนใจยังไงก็นัดพี่อุ๊มาชมตรงนี้ผมอยากให้ได้ตรงนี้ไปสำหรับคนที่คิดว่าใช้เงินไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คุ้มค่าอ่ามาปรับมาถมอะไรอีกไม่เยอะมากแล้วก็มาซื้อวิวอย่างเงี้ยนะครับที่ที่มันสวยๆมันไม่ได้มีเยอะมากมายเนาะอ่าเพราะฉะนั้นก็ฝากใครถ้าเกิดสนใจยังไงโทรหาพี่ได้เลย
ค่ะ
พี่มีเพจมีอะไรบ้างไหม
ไม่มีค่ะแต่ก็มี Facebook แค่นั้นนะคะ
Facebook ชื่ออะไรพี่
Facebook พี่อุค่ะเตียงเกตค่ะ
อ๋อชื่อนี้เลย
ชื่อนี้เลยค่ะ
ให้เข้ามาดูได้เลยเพราะบางคนเนี่ยพี่เดี๋ยวนี้เขาซื้อที่เนี่ยเขาต้องเช็คเลยนะโฉนดมีตัวตนเปล่าโฉนดปลอมเปล่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ไฟฟ้ามีจริงไหมประปามีจริงไหมแล้วคนขายอ่ะอ่าเป็นคนที่แบบสามารถอ่ามีตัวตนยืนยันได้ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกมันน่ากลัวพี่คนขายเนี่ยเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองแต่คนที่จริงใจเนี่ยต้องดูให้ดี
ค่ะมาวันนี้พรุ่งนี้โอนเลยได้ค่ะถ้าจะโอน
มาเช้านี้โอนบ่าย
ได้ ได้เลยค่ะ
เพราะโฉนดอยู่ในมือพี่
ใช่อยู่ในมือพี่ตลอดค่ะ
อ่า โอเคถ้าใครสนใจยังไงรีบโทรหาพี่อุ๊ก่อนที่มันจะหมดผมรบกวนขอเบอร์พี่อีกรอบนึงพี่
เอ่อศูนย์เก้าสามสามเก้าสองเก้าห้าสามหนึ่งค่ะ
อ่ากับที่รางสาลี่
ค่ะ
ท่าท่าม่วง
ค่ะท่าม่วง
กาญจนบุรีอ่ะโอเคขอให้พี่ปิดการขายได้เร็วๆทั้งหมดภายในสี่สี่แปลงเนี่ยขอให้ปิดได้เร็วๆไวนะพี่เนาะ
กาญจนบุรีค่ะ ค่ะ
อ่าวันนี้ขอบคุณพี่พี่อ่าพี่อุ๊มากเลยเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ